วันที่ 8 สิงหาคม 2567 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายบันดาล สถิรชวาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นาวาอากาศเอก สมิทธิพัฒน์ คล้ายแก้ว หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และดร.สว่าง ภู่พัฒน์วิบูลย์ ประธานกรรมการดำเนินงานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร เป็นประธานและร่วมต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมสำรวจที่หมายเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พลเอก สุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 กันยายน 2567 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยในการต้อนรับผู้แทนพระองค์ และเตรียมความพร้อมของสถานที่ วิธีการในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อความเข้าใจและแนวทางปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน